CPALL นะครับมีผลประกอบการนะครับในไตรมาสหนึ่งดีกว่าตลาดคาดเล็กน้อยนะครับโดยกำไรสุทธินะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับสนับสนุนโดย Gross Profit Margin ที่ดีขึ้นนะครับ สามสิบ basis point นะครับ จาก sales mix ในสินค้า Margin ดีนะครับประสิทธิภาพการจัดการและค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์ลดลง ขณะที่นี่มี เอส จี แอนด์ เอ ratio นะครับลดลงหลังภาระค่าใช้จ่ายการเข้าซื้อแมคโครเข้าสู่ระดับปกติ ผู้บริหารเผยว่าไม่ได้รับผลกระทบนะครับจากเรื่องการรณรงค์งดเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ โดย Same Same Store Sales Growth นะครับช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเป็นบวกนะครับทั้งนี้คงเป้า Same Store Same Store Sales Growth ทั้งปีนะครับของธุรกิจ ซี วี เอส ไว้ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ และมีสาขา เซเว่น อีเลฟเว่น เพิ่มราว หกร้อย แห่ง การขายหุ้นแมคโครนะครับยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้บริหารนะครับถึงความเหมาะสมโดยยังไม่ได้ตัดสินใจถึงจำนวน ช่วงเวลาแล้วก็ราคานะครับเพียงแต่แจ้งกลตไว้ว่าจะเป็น พี โอ ทั้งนี้หลังการขาย CPALL ยังจะถือหุ้นในสัดส่วนที่ควบคุมการดำเนินธุรกิจนะครับ ในความเห็นของทางฝ่ายนะครับการขายหุ้นแมคโครน่าจะยังไม่เกิดในเร็วนี้นะครับเนื่องจากราคาหุ้นแมคโครยังไม่สูงพอ อย่างไรก็ตามนะครับหุ้นแมคโครนั้นมีอนาคตดีนะครับจากการขยายธุรกิจในอัตราเร่งนะครับหลังได้กลุ่ม ซี พี เข้าถือหุ้นรวมถึงจะเป็นหัวหอกของกลุ่มในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ทางฝ่ายคงประมาณการกำไรสุทธิรวมถึงราคาพื้นฐานปี ห้าแปด ของ CPALL ไว้ที่ ห้าสิบ บาทนะครับหากปรับคำแนะนำลงเป็นถือนะครับหลังราคาหุ้นปรับสูงขึ้น โดยมองธุรกิจขยายตัวได้จากสถานะการเป็นผู้นำตลาด ซี วี เอส นะครับและ Cash and Carry นะครับสำหรับ CPALL HANA นะครับกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านนะครับลดลง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เนื่องจากปีก่อนหน้านะครับเรารู้เงินประกันน้ำท่วมนะครับ แต่หากการดำเนินงานปกติพบว่ามีกำไรเพิ่มนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q โดยกำไรที่ลดลงนะครับเนื่องมาจากค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับ การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับส่งผลให้เกิดปัญหาสินค้าคงคลัง เกิดขึ้นทั้งกลุ่ม Touchpad Auto แล้วก็โทรคมนาคมนะครับทำให้ยอดขายไตรมาสสองจะอ่อนลง year on year อีกทั้งปัญหาการชะลอตัวในจีนนะครับส่งผลให้การเริ่มผลิตให้กับลูกค้าใหม่ล่าช้ากว่าที่เคยคาดไว้ อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวของยอดขายในครึ่งปีหลัง ทางฝ่ายได้ปรับลดประมาณการผลการดำเนินงานปี ห้าแปด ลงจากเดิมนะครับ โดยปรับกำไรก่อนรายการพิเศษนะครับเป็น สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กำไรสุทธิจะลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับ เนื่องจากปีก่อนหน้ามีการรับรู้เงินประกันน้ำท่วมนะครับสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท การประชุมคราวนี้นะครับแนวโน้มของกำลังซื้อดูอ่อนแอนะครับลงจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับซึ่งเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลก โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าที่ HANA ดำเนินงานอยู่ แต่ละฝ่ายยังมีมุมมองเป็นบวกมากขึ้นนะครับจากเงินบาทที่อ่อนค่านะครับ มีทั้งการหาลูกค้าใหม่ๆของ HANA จะหนุนต่อการดำเนินงานให้ยังดีได้ แต่ราคาหุ้นปัจจุบันได้ปรับขึ้นมาสะท้อนปัจจัยดังกล่าวมาแล้วนะครับทางฝ่ายคงคำแนะนำขายนะครับ ปรับราคาพื้นฐานเป็น สี่สิบสองบาทห้าสิบ นะครับสำหรับ HANA ต่อที่ TOP นะครับราคาน้ำมันดิบในช่วงไตรมาสสอง ปรับกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งนะครับโดยราคาน้ำมันดิบดูไบนะครับเพิ่มขึ้นสิบเหรียญนะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกนะครับ โดยเป็นแรงกดดันจากอุปทานของกลุ่มนอนโอเปกลดลงนะครับหลังปริมาณขุดเจาะน้ำมัน ของอเมริกาลดลงนะครับ แล้วความวุ่นวายสถานการณ์แถบตะวันออกกลางนอกจากนี้แล้วนะครับการเติบโตของอุปสงค์น้ำมันจากอเมริกาและอินเดียนะครับช่วยลดแรงกดดันของภาวะอุปทานส่วนเกินลง หลังรายงานกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะครับแนวโน้มไตรมาสสองนะครับแนวค่าการกลั่นจะอ่อนตัวลงจาก จากสเปรดลดลงนะครับแต่ว่า จะยังคงเห็นผลขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยน หลังค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับ แต่ถ้าว่ายังจะได้ส่วนหนุนนะครับจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็สเปรดอะโรเมติกที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ด้านแผนการลงทุนในปีนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบหกล้านเหรียญนะครับโดยส่วนใหญ่อยู่ในโครงการลาบิก และโรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่จะทยอยเริ่มดำเนินงานเชิงพาณิชย์นะครับในปลายปีห้าแปดและกลางปีห้าเก้าตามลำดับ ส่วนแผนพัฒนาโรงกลั่นนะครับคาดเห็นความชัดเจนในปีหน้า ระดับราคาปัจจุบันนะครับมีส่วนต่างที่ค่อนข้างน้อยนะครับเทียบราคาพื้นฐานที่ห้าสิบหกบาท ยังคงแนะนำเพียงถือนะครับสำหรับ TOP ต่อที่ Market News นะครับ TCAP นะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์เริ่มที่สิบเดือนเมษายนนะครับยังคงมีสินเชื่อหดตัวลงอีกนะครับ เป็นเดือนที่สิบห้าติดต่อกันนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ โดยสินเชื่อลดลงนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับแล้วก็ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year to date โดยยังน่าจะเป็นผลมาจากการหดตัวลงของสินเชื่อเช่าซื้อเช่นเดิมนะครับ ด้านเงินฝากนะครับหดตัวในทิศทางเดียวกันกับสินเชื่อนะครับโดยลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับแล้วก็ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year to date คงประมาณการกำไรปีห้าแปดของ TCAP นะครับไว้ที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านนะครับ คงราคาพื้นฐานไว้ที่ สามสิบแปด บาท TCAP อาจจะยังได้รับผลกระทบจากการหดตัวของสินเชื่อเช่าซื้อต่อไปได้อีกนะครับแต่เป้าหมายในการปล่อยสินเชื่อประเภทอื่นเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการฟื้นตัวธุรกิจเช่าซื้อ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง จะทำให้สินเชื่อรวมไปถึงผลประกอบการฟื้นตัวได้นะครับ นอกจากนี้ราคาหุ้นที่ปรับลดลงมานะครับเมื่อเทียบราคาพื้นฐานยังมีส่วนต่างพอสมควรนะครับจึงคง แนะนำซื้อนะครับสำหรับ TCAP TMB นะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนเมษายนออกมาเช่นเดียวกันนะครับ มีสินเชื่อเติบโตต่อเนื่องนะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year to date ซึ่งเป็นการเติบโตเดือนที่สามติดต่อกันนะครับแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ TMB มีการเติบโตน้อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับสองเดือนที่ผ่านมา เงินฝากแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ และเพิ่มขึ้นจากสิ้นปีห้าเจ็ดนะครับเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year to date คงประมาณการกำไรปีห้าแปดไปที่ เก้าพันหกร้อย ล้านนะครับ คงราคาพื้นฐาน สามบาทยี่สิบหก สตางค์นะครับ TMB มีปัจจัยพื้นฐานปรับตัวดีขึ้นจากในอดีตมากนะครับและมีความกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของ เอ็น พี แอล ในกลุ่มสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ซึ่ง TMB หันมาปล่อยสินเชื่อกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่มองว่าสำรองส่วนเกินที่มีอยู่มากนะครับจะทำให้ตั้งสำรองการตั้งสำรองในช่วงที่เหลือไม่สูงมากนะครับจะทำให้ผลประกอบการปรับตัวดีขึ้นได้นะครับ แนะนำซื้อนะครับสำหรับ TMB ปตท.นะครับการเติบโตผสมก๊าซในประเทศห้าปีในข้างหน้านะครับปตท.ปรับลดลงจาก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการลดสมมติฐานราคาน้ำมันดิบลง และสัดส่วนความต้องการใช้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าลดลงนะครับตามแผน พี ดี พี สองพันสิบห้า อย่างไรก็ตามนะครับตามแผนการลงทุนในระยะยาวก็จะลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่ในส่วนโครงการสร้างคลังนำเข้าก๊าซ แอล พี จี ระยะที่สองนะครับ หลังปรับโครงสร้างราคา แอล พี จี ส่งผลเชิงลบต่อปริมาณการใช้ แอล พี จี หลังรายงานกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับแนวโน้มไตรมาสสองนะครับแม้ธุรกิจผลิตและสำรวจจะไม่สดใสเท่าไหร่นะครับจากการถูกกดดันจากราคาขายก๊าซอ่อนตัว แต่ยังได้ส่วนสนับสนุนนะครับจากธุรกิจโรงกลั่นนะครับหลังราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้น ธุรกิจปิโตรเคมีนะครับที่สเปรดอะโรเมติกและโอเลฟินปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการบันทึกกำไรจากการขาย บี ซี พี ออกไป แม้ว่าจะยังไม่เห็นโอกาสในการปรับขึ้นราคา เอ็น จี วี ขายปลีกต่อนะครับแต่ว่าสำหรับปตท.นะครับปัจจัยบวกที่ควรติดตามนะครับคือการ เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ของ เอส พี อาร์ ซี นะครับทางฝ่ายแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด บาทนะครับสำหรับปตท.สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ